ปากมันจะกว้างทุกทีเลยนะคะ ขออนุญาตนิ่งก่อนนะคะ ว่าไปพรุ่งนี้รัฐมนตรีเข้านะคะ <laughs> นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในเรื่องของการพัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ โดยเฉพาะกับโรงเรียนที่จะต้องใช้สื่อพวกนี้ในการทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย บางทีเด็กๆเนี่ยไปไกลกว่าครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องได้รับการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบในการทำงานต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ สืบเนื่องกันเลย เราใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิตอลในการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นแบบของการขับเคลื่อนการศึกษาทางไกลนะคะ ก็ต้องใช้สื่อที่เราพัฒนาขึ้นมานี่แหละ ในการนำไปเป็นอีกสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนะคะ ในส่วนนี้ต้องขอให้ทางสพป.แพร่เขต1ได้นำเสนอในเรื่องนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะสำหรับสพป.แพร่เขต1นะคะ มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด103โรงเรียนซึ่งจัดการเรียนการสอนจริงๆก็71โรงเรียนนะคะส่วนมากก็เป็น83โรงเรียนจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะซึ่งแน่นอนปัญหาสำคัญของโรงเรียนขนาดเล็กก็คือ ขาด ครูนะคะครูไม่ครบชั้นซึ่ง โรงเรียนในสังกัดของเราก็ใช้ วิธีการแก้ปัญหาก็คือจัดการเรียนการสอนโดยการใช้ DLTV ซึ่ง มีบางโรงเรียนนะคะใช้แบบเต็มรูปแบบแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ บูรณาการร่วมกันนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักของพวกเรากลุ่ม DLICT นะคะก็คืออำนวยความสะดวก ให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและก็ ดูแลรักษาอุปกรณ์ ให้พร้อมใช้ค่ะ ทีมงานของเรานะคะก็จะ คือเราจะมี แบบแจ้งซ่อมนะคะที่แพร่เขตหนึ่งจะมีแจ้งซ่อม ทำเป็นลิงก์แปะไว้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ให้โรงเรียนแจ้งมา พอเราได้รับแบบที่แบบแจ้งซ่อมเราก็ มีทีมม้าเร็วนะคะลงไปที่โรงเรียนไปสำรวจอุปกรณ์ว่ามีอุปกรณ์ชนิดไหนที่ชำรุดนะคะ แล้วเราก็ แก้ไขดำเนินการปรับปรุงแก้ไขในเบื้องต้นให้โรงเรียนใช้งานได้นะคะ ส่วน ใบแจ้งซ่อมที่โรงเรียนแจ้งมาเราก็จะรวบรวมเป็นข้อมูลไว้สำหรับ จัดสรรงบประมาณให้โรงเรียน ในกรณีที่เราได้รับ จัดสรรงบประมาณจากสพฐ.นะคะ แพร่หนึ่งมีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะก็คืออย่างที่บอกว่าในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่หนึ่งเนี่ยเราจะมีโรงเรียนขนาดเล็ก เยอะไหมคะอาจารย์คะโรงเรียนขนาดเล็กอะค่ะมีจำนวนเยอะไหมเอ่ย83 โรงเรียนถือว่าเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือกรณีครูไม่ครบชั้นเราก็จะต้องนำ DLTV เนี่ยเข้ามาเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยการทำงานของ DLTV ก็ต้องทำงานควบคู่ไปกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ในส่วนนี้ค่ะเพิ่งขออนุญาตเรียนถามว่าการประสานงานกับมูลนิธิเราได้รับความอนุเคราะห์อะไรบ้างจากทางมูลนิธิอะค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาก็ได้รับจัดสรรเป็นอุปกรณ์รับสัญญาณก็เป็นจอภาพ มีทีวีนะคะ
ค่ะ
แยกเป็นอย่างขนาดเล็กเราก็จะมี1ชุดนะคะพร้อมด้วยกล่องรับสัญญาณแล้วทีวีอีก1เครื่อง43นิ้ว จะมี3ขนาด แล้วก็โรงเรียนขนาดกลาง ก็จะได้2ชุด มี 1 2 3ค่ะก็ได้รับ
ค่ะ ได้รับจัดสรรอย่างครบถ้วน
จัดสรรงบประมาณจากตรงนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถือได้ว่ามูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็จะดูแลในเรื่องของโรงเรียนที่ใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หนึ่งอย่างที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนของแพร่เขตหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีทีมทำงานที่สามารถลงพื้นที่ไปตามโรงเรียนได้เร็วด้วย การมีเขาเรียกว่าแบบแจ้งซ่อมขึ้นที่หน้าเว็บไซต์นะคะแล้วก็จะมีทีมมาเร็วเนี่ยออกพื้นที่กันได้ไวมากยิ่งขึ้นตรงไหนซ่อมได้ซ่อมก่อนนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้กันได้อยู่ตลอดเวลาจุดไหนที่จะต้องมีการแก้ไขโดยใช้เวลานานก็ต้องรีบดำเนินการแจ้งซ่อมตามระเบียบขั้นตอนนะคะทางระเบียบเป็นไปตามระเบียบและขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะซึ่งถือได้ว่าอันนี้เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะคะหรือบูรณาการในการดำเนินงานเพื่อให้การทำงานเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็สามารถที่จะมา เขาเรียกว่า ดำเนินการได้ในแต่ละบริบทคือทุกอย่างมันต้องอยู่ที่บริบทของเขตพื้นที่การศึกษาด้วยนะคะว่าสามารถที่จะดำเนินการไปได้ในรูปแบบใดนะคะนั่นก็คือในเรื่องราวของการ จัดการศึกษาทางไกลนะคะจากสพป.แพร่เขต1ค่ะต่อไปนะคะเราไปอย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะกับเรื่องราวของเขาเรียกว่าพอเวลาทำงานเราก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ออกไปให้ทุกคนได้เห็นหรือว่าให้ประชาชนสามารถที่จะเข้ามาถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ในรูปแบบออนไลน์นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การจัดทำเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา search มาแล้วเจอเลยอะไรแบบนี้นะคะในส่วนนี้ค่ะคงต้องขอให้ทางสพป.สระแก้วเขต1นะคะได้พูดถึงการพัฒนารูปแบบของเว็บไซต์ของสำนักงานเขตให้เราได้รับฟังกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณ ท่านพิธีกรสุดสวยครับ เรียนพี่น้อง DLICT ที่เคารพทุกท่านครับ สระแก้วเขตหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ไม่บังอาจว่าจะเป็นเบสเป็นเบิร์ดอะไรของเขานะครับ เพราะว่า หลายๆเขต ทำเว็บไซต์สวยกว่าเขตผมด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าก็เอาประสบการณ์เนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ซึ่ง ของสระแก้วเขตหนึ่งเนี่ย เราใช้เงินแก้ปัญหา นะครับ บอกไว้ก่อนเลยใช้เงินแก้ปัญหา ไม่ใช่เงินเยอะนะครับ เงินก็ไปต่อสู้ดิ้นรนมากับกลุ่มนโยบายแผน เพราะว่า เราสร้างความตระหนักว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้อง มีบริการทั้ง ในเขตเองแล้วก็ โรงเรียน รวมทั้ง มันจะไปพันกับการ ตอบ ITA ออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเขตเนี่ยทำหมดแหละเว็บไซต์ แต่ว่าบริบทแต่ละเขตไม่เหมือนกัน บางท่าน ก็จะใช้ เป็นฟรี solution ที่เป็นฟรีนะครับ ผมแนะนำอันนึงนะครับของ อะไรครับพี่เปรมครับ <laughs> เห็นโบกไม้โบกมือนึกว่าหมดเวลา
อ๋อโบกมือให้หนูโบกมือให้หนูเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะขอสกัดดาวรุ่งนิดเดียว
โอเค
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง5363แพร่ ขอความกรุณาท่านขยับรถในเวลานี้ด้วยท่านเจ้าของโรงแรมจะขยับจักรยานออกนะคะรถท่านขวางอยู่อ๋อเปลี่ยนทะเบียนรถนะคะเป็นกไก่ชชิง6363แพร่ท่านใดเป็นเจ้าของรถขยับรถให้ตอนนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ตุ้งตุ้งตุ้ง
ครับจักรยานกำลังจะออกนะฮะ
เชิญค่ะ
ออกไม่ได้ <laughs> ขออนุญาตต่อนะครับ solution หนึ่งที่จะแนะนำนะครับ ถ้าท่านไม่มีงบประมาณ ทำหนังสือขอไปที่ DGA นะฮะ รู้จัก DGA ไหม หน่วยงานบริการภาครัฐ มีน้องที่ระนองนะครับ ขอไปเขาจะให้คลาว VPS เรา มา1ชุดนะ แต่ว่าท่านจะต้องมีความรู้ เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะให้เครื่องมา1เครื่อง ท่านต้องไปลง OS เอง ไปลงระบบเองนะครับ อันนี้ได้เยอะด้วยนะครับ ได้เยอะด้วย ผมก็วางแผนที่จะ เอาเว็บไซต์สถานศึกษาทำเป็น hosting ให้เพื่อตอบ ITA ออนไลน์ของสถานศึกษาต่อไป อันนี้ก็เป็น solution หนึ่งนะที่มันฟรีมีบริการ แต่ว่าเราต้องทำหนังสือ ไปขอความอนุเคราะห์ที่ DGA นะครับ อีกอันนึง หลายท่าน ใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนผมอยู่ก็คือ เช่า hosting เนาะ hosting ธรรมดามันเป็น share hosting share hosting ข้อดีก็คือถูกราคาถูก แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าก็ไปแชร์ทรัพยากรร่วมกันอยู่ในเครื่องเดียวกัน มีหลาย host อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงที่เขตผมใช้อยู่ก็คือ Cloud VPS นะครับ ซึ่ง ต่อสู้กับนโยบายและแผนมาเพราะว่า เขามองว่าถ้าเกิน 20,000 บาทเนี่ย มันเป็นครุภัณฑ์นะ ทีนี้ผมก็ไปดูระเบียบแล้วก็ การ ระเบียบงบประมาณแผ่นดินนะครับมีหมวดหนึ่งที่ว่า ถ้าเกิน 20,000 เนี่ยเป็นครุภัณฑ์เขาจะตีเป็นครุภัณฑ์ แต่มันจะมีข้อหนึ่งนะครับที่เรา วิพากษ์กันแล้วว่า ต่อหน่วยห้ามเกิน 20,000 เพราะฉะนั้นเวลาให้บริษัทเสนอราคามาเนี่ยผมจะให้ซอยเป็นต่อเดือน ถ้าต่อเดือนไม่ถึง 20,000 ก็ไม่ถือว่าเป็นครุภัณฑ์ และการจ่ายเงินล่วงหน้าตาม ระเบียบ บริหารพัสดุภาครัฐปี 60 ข้อที่ 68 หรือ 86 จำไม่ได้วงเล็บ 3 นะครับ สามารถจ่ายได้ 100% เนื่องจากว่ามันจะต้องตอบรับเป็นสมาชิกรายปีก่อนที่อาจารย์วันชัยธงชัยอธิบายเมื่อวานเพราะฉะนั้นเราสามารถเช่าข่าวได้ครับพี่น้องครับ โดยไม่ผิดระเบียบ ไม่ผิดระเบียบ ผมใช้เดือนละ 26,000 นะไอปีละ 26,000 นะ ประมาณนี้นะครับทำไมผมถึงเช่าคลาวเพราะว่าหนึ่ง ถูกแฮ็กบ่อย แฮ็กแล้วแฮ็กเล่าเฝ้าแต่แฮ็กไม่รู้จะแฮ็กทำไมนะครับ แฮ็กคือโดนแฮกเกอร์นะฮะโดนโจมตีเพราะฉะนั้น บริษัทที่ให้บริการ Cloud VPS เนี่ยเขาจะมีมาตรฐาน ในการบริการก็คือ downtime เขาเนี่ยมันจะมี 99.99% นะครับ เขาจะมีมาตรฐานรองรับอยู่ แล้วเรา อาจจะไปตอบโจทย์เกี่ยวกับ มาตรฐานเว็บไซต์ 3.0 ของพี่เปรมที่ อธิบายเมื่อเช้า ครอบคลุม Cyber Security ด้วยเนื่องจากว่า ของผมนอก ให้เอกชนดู 24/7 แล้วเนาะ ก็ยังเอาไปผูกไว้กับ Cloudflare ด้วย Cloudflare ก็จะมี log ให้ดู มี firewall เล็กๆที่จะป้องกันการโจมตีอันนี้ก็ เอามาแลกเปลี่ยนกันและอีกอันนึงก็เอาโดเมนไปจด ไปผูกกับ G Suite นะเมื่อก่อนจะเป็น Google App เนาะ แล้วก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google ได้ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ โดเมนละ100 TB นะ100 T ก็ยังรองรับการใช้งานผ่านคลาวด์ได้ดีนะครับแล้วก็ การใช้แพลตฟอร์มที่พัฒนา ของผมเราใช้ WordPress นะครับ WordPress ข้อดีของ WordPress ก็คือ มี ธีมมี plugin ฟรีให้ใช้งานเยอะแยะนะครับ แล้วก็ มันเป็น responsive นะ responsive ก็คือ เข้าได้ทุกอุปกรณ์นะครับเข้าได้ทุกอุปกรณ์แล้วก็ ข้อเสียก็มีนะครับ ตอน ประกาศผลสอบครูผู้ช่วยนะครับสระแก้วเขตหนึ่งเป็นเขตที่ รับสมัครครูผู้ช่วยเยอะที่สุดนะถ้าไม่รวม หน่วย บริหารการศึกษาพิเศษเนาะ ก็ ถ้า ยิงมาที่ WordPress โดยตรงก็จะล่มเนื่องจากว่ามันจะต้องไปเรียกฐานข้อมูลตลอดเวลานะครับเราก็แก้ปัญหาโดยการ เขียน index ไป รับไปก่อนประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงหน้าที่ของ DLICT ที่พัฒนาเว็บไซต์นะครับให้ทุกท่านมองว่าเราเป็นหน่วยสร้างรถให้เขาขับนะครับ เราไม่ได้ขับเอง เพราะฉะนั้นวิธีการโพสต์ข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ย จะมี user password ให้ทั้งโรงเรียนให้แต่ละกลุ่ม โพสต์ของใครของมันนะครับแอดมินมีหน้าที่ดูแลว่าไม่ให้ล่มเท่านั้น ถ้าท่านยังโพสต์ข่าวเองให้แต่ละกลุ่มท่านเป็นคนทั้ง สร้างรถแล้วก็ขับรถให้เขานั่งด้วยนะครับอันนี้ก็แชร์ให้พี่น้อง DLCT มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ท่านใดมีคำถาม สอบถามเพิ่มเติมได้เรียนเชิญครับผมน่าจะมี แลกเปลี่ยนประมาณนี้ครับ
มีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหมครับ
เพราะว่าเพิ่งเข้าใจว่าเวลาพี่เขาคุยกับพี่อ่ะพี่ต้องเข้าใจเพราะว่าพี่คุยภาษาคอมพิวเตอร์กันอะ และไอคนที่จะนั่งมึนๆหนูพยายามเก็บศัพท์ พี่ใช้ศัพท์คอมพิวเตอร์คุยหนูก็จะพยายามนึกภาพตามนะคะเพราะว่า เรื่องเว็บไซต์อะค่ะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ที่ทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะจะรวบรวมแหล่งเรียนรู้แหล่งความรู้หรืออะไรก็ตามนะคะเข้าไว้ที่หน้าเว็บไซต์โดยจริงๆปัจจุบันเนี้ยเว็บไซต์มันจะต้องเป็น .go.th นะคะต้องเป็น นี้เท่านั้นนะคะคราวนี้เพิ่งเรียนถามนิดนึงว่า ตอนนี้ค่ะเขตพื้นที่การศึกษาอีเมลที่ใช้อะค่ะเป็นอีเมลแบบไหนกันอยู่คะ
แต่ละเขตไม่เหมือนกันครับอย่างของเขตผมเนี่ย จด ทะเบียนโดเมนเป็น .go.th แล้วก็ไปผูกกับ G Suite เพราะฉะนั้นเมลก็จะเป็น @sk1edu.go.th แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google ได้ ใน Gmail ก็ใช้เมลอันนี้ได้เลยครับ
ค่ะซึ่งจริงๆอยากให้ทุกที่นะคะทุกเขตใช้อีเมลที่เป็นแบบที่พี่ใช้อยู่แบบนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งอย่างเพิ่งมองดูว่ามันก็ปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งของการใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขตใดที่กำลังเข้าสู่ระบบการพัฒนาไปดูงานที่สพป.สระแก้วเขต1ได้นะคะ สระแก้วโมเดลเป็นไงคะตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์โมเดลไปแล้วครับ <laughs> ย้ายที่แล้วนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ไม่พูดถึงแล้วสระแก้วโมเดล
บุรีรัมย์อยู่ไหนคะขอมือนิดนึงค่ะบุรีรัมย์อยู่ไหนคะ
ขออนุญาตพาดพิงขออนุญาตพาดพิงนะครับแซวเล่นแซวเล่นรักนะจุ๊บจุ๊บ
บุรีรัมย์ นะก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการดำเนินการนะคะก็คืออยากให้ แล้วคราวนี้ถามนิดนึงค่ะเราได้มีการเผยแพร่ให้ความรู้กับโรงเรียนในเรื่องของการทำเว็บไซต์ด้วยไหมคะหรือว่าพี่เหมาทำให้ทุกโรงเรียนเลย
ส่วนใหญ่จะอบรมให้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่องเกี่ยวกับการตอบ ITA สถานศึกษา
ค่ะ
ก็อบรม WordPress เนี่ยให้ครับแล้วก็ บางโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่แล้วเขามีงบประมาณก็จะไปจดโดเมนเนมเป็น .ac.th แล้วก็ไปพ่วงกับ G Suite ของ Google ครับตอนนี้ก็ยังสมัครได้นะครับยังสมัครได้อยู่โรงเรียนก็ไปสมัครได้อยู่
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งแนวทางการทำงานด้วยกันนะคะก็คือก็ยังมีการส่งเสริม ในส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่ความรู้ให้กับทางโรงเรียนนะคะได้มีการพัฒนาในเรื่องของหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนด้วยนะคะแล้วของเขตพื้นที่การศึกษาด้วยขอบคุณทางสระแก้วเขต1ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้พี่เขาพูดเชื่อมโยงให้นะคะเรื่อง ได้อบรมให้กับโรงเรียนที่จะต้องมีการรายงานผล ITA นะคะเพราะฉะนั้นเราไปเรื่องนี้กันต่อเลยแล้วกันค่ะนะคะ